สวัสดีครับ มาอัปเดตสถานการณ์ทองคำกันคร่าวๆสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมาดูย้อนหลังในสัปดาห์ที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่งนะครับราคาทองคำนะครับทำ higher high สูงสุดที่บริเวณ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด ไม่สามารถยืนเหนือได้ทำเป็นกลับตัวเป็น Head and Shoulder นะครับแล้วก็เทขายลงมามีปัจจัยอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยในเรื่องของสงครามนะครับมีการเจรจาการหยุดยิงนะครับสองเลยนะครับในเรื่องของสหรัฐแล้วก็จีนนะครับมีการตกลงการเจรจาทางการค้านะครับรวมถึงในเรื่องของข้อมูล พี ซี อี นะครับที่ออกมาสูงกว่าคาดการณ์นะครับส่งสัญญาณเงินเฟ้อยังคงแรงอยู่นะครับกดดันในเรื่องของเฟดการปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับข่าวณปัจจุบันก็ยังคงกดดันราคาทองคำให้ร่วงลงต่อนะครับมาดูทางเทคนิคกันสักนิดนึงนะครับราคาทองคำนะครับปิดจบวันศุกร์สัปดาห์ที่ผ่านมาร่วงลงทดสอบบริเวณ สามพันสองร้อย ห้าสิบห้า นะครับ rebound กลับขึ้นมาทดสอบบริเวณ สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ เป็น supply zone นะครับปิดจบแท่งเทียนเหมือนจะเป็น pin bar ด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นใน time frame เอช หนึ่ง เนี่ยนะครับก็ มีสัญญาณนะครับอาจจะมีการ rebound กลับตัวได้หรือเปล่านะครับถ้าหากยืนเหนือ สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ ได้มีแนวโน้มนะครับที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบบริเวณสัก สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยสอง นะครับเป็นอีกหนึ่งโซนนะครับที่น่าจับตามองนะครับนั่นก็คือโซนนี้เลยนะครับอาอาจจะขึ้นไปทดสอบโซนนี้นะครับแล้วเบรกนะครับและลงต่อนะครับแนวรับสำคัญนะครับผมมองว่ามีโอกาสหลุดล่วงทะลุบริเวณนะครับ สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับจนถึง demand zone นะครับที่เคยทำไว้คือบริเวณ สามพันสองร้อย นะครับ สามพันสองร้อยหก สามพัน สามพันสองร้อยยี่สิบสอง นะครับก็ซึ่งเป็นแนวรับที่ค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับเป็นฐานที่เคยปรับ low ไว้ในเดือนอพฤษภาคมนะครับวันที่ ยี่สิบ เนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่าตลาดวันจันทร์เนี่ยนะครับอาจจะมีความสวิงเล็กน้อยนะครับหมายความว่าอาจจะมีมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมานะครับทดสอบถึง สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ อีกหนึ่งรอบนะครับใน time frame เล็กอย่างเช่น เอ็ม สามสิบ นะครับก็ rebound กลับมาชนแล้วหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ ถ้าหากรอบนี้เนี่ยยืนเหนือได้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะนะครับมี pattern ในเรื่องของการยก low นะครับแล้วก็ยกยก high นะครับทะลุขึ้นไปนะครับทดสอบนะครับจนถึงบริเวณ สามพันสามร้อย นะครับอย่างที่ผมบอกไปแต่ถ้าหากว่านะครับเป็นกรณีแบบนี้นะครับและไม่ผ่าน สามพันสามร้อย อย่างที่บอกผมบอกไปฝั่ง sell ยังคงได้เปรียบนะครับมีโอกาสลงมาปรับฐานนะครับ แนวรับแรกเนี่ยนะครับถึงบริเวณ สามพันสองร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็แนวรับที่สองเนี่ยจนถึงบริเวณ สามพัน สองร้อยเก้า นะครับ ต่ำสุดเลยนะครับ หรืออาจจะเป็น สามพันสองร้อย เลยก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าดูจากในฝั่งของเทคนิคแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหากทองคำจะกลับตัวได้จริงๆ ฝั่ง buy กลับมีโอกาสที่จะจะได้เปรียบเนี่ยนะครับ อาจจะต้องยืนเหนือ high low เดิมนะครับ ที่บริเวณ สามพันสามร้อยยี่สิบ สามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ ถึงจะสามารถมีมุมมองว่านะครับฝั่ง buy นะครับจะกลับขึ้นมาได้เปรียบนิดนึงนะครับ แต่ถ้ายังไม่สามารถแม้แต่กระทั่งยืนเหนือ สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ ได้ ผมมองว่าย่อลึกมีโอกาสที่จะลงมาปรับ low นะครับ หรือมา break low เดิมที่บริเวณ สามพันสองร้อยหก นะครับ จนถึง สามพันสองร้อย เราอาจจะได้เห็นโซนนี้กันอีกหนึ่งรอบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสัปดาห์หน้ายังมีข่าวสำคัญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ non farm payroll นะครับ ในเรื่องของ อัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่นักลงทุนจับตามองด้วยนะครับกลยุทธ์ในวันจันทร์นี้นะครับผมมองว่าตลาดโลกยังคงมองในเรื่องของการกดดันราคาทองคำร่วงลงต่อนะครับแนวรับแนวต้านสำคัญอย่างที่ผมบอกไปอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยสอง สามพัน ไม่เกิน สามพันสามร้อยสิบ นะครับแต่ถ้าหากว่าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยเราจะได้เปรียบในฝั่ง buy เลยชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับตลาดวันจันทร์ก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับอาจจะมีการสวิงปรับขึ้นไปช่วงประมาณ หกถึงแปดโมงเช้าอ่าหกโมงนะครับจนถึง สิบโมงเช้านะครับรอลุ้นว่าดอกแรกเลยเนี่ย สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ จะยืนเหนือได้ไหมถ้าไม่ได้นะครับอ่า สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยก็เทลงมาต่อแน่นอนนะครับผม